สนับสนุนโดย เครื่องสำอางนากาโนะของขวัญจากธรรมชาติสู่ผิวคุณ ไอเดียเก๋เมื่อลูกทุ่งหนุ่มเสียงดีอย่างพี่โอ คู่แฝดโอเอ เห็นลูกๆชอบดู ยูทูบ เป็นชีวิตจิตใจ ก็เลยชวนลูกมาเป็นยูทูบเบอร์กันซะเลย
เห็นลูกๆเขาดูดูโทรศัพท์เขาดู ยูทูบ เขาดูสตอรี่อะไรต่างๆผมก็เลยถ้าหนูอยากถ้าดูดูดูเยอะๆแบบเนี้ยหนูทำเองดีกว่าไหมมันก็จะมีรายได้เข้ามาผมก็เลยพาลูกๆอ่าอาทิตย์หนึ่งเราจะพากันเดินสายไปไปไหนก็ได้ไปห้างก็ได้หรือไปไหนก็ได้ให้ให้มีให้มีสตอรี่ในการไปการมา
ค่ะ
เพื่อจะให้ทุกคนติดตามติดตามเรื่องราวของของน้องก้าวน้องแก้มซึ่งซึ่งเขาก็เขามีความอารมณ์เป็นศิลปินของเขาก็เลยพาเขาทำยูทูบเบอร์นะครับแต่ตอนนี้คอมผมพังก็เลยไม่ได้ตัด
อ่าลูกๆพี่มีแบบมีแววเป็นนักร้องเป็นศิลปินเหมือนพี่ไหมคะ
คนเล็กครับคนเล็กมีแววนะครับคนเล็กมีแววเขาจะชอบร้องเพลงเพลงพ่อของเขาเนี่ยเขาจะร้องได้หมด
อือฮะ
พอขึ้นมาเพลงเนี่ยเขาจะร้องคอได้หมดประมาณเนี้ยแล้วเพลงหนึ่งสู่ไปน้ำกันนี่แหละนะครับซึ่งเป็นเพลงของน้องฟุกแล้วก็ไอวี่ผมให้น้องก้าวเป็นผู้ชายของน้องแก้มเป็นผู้หญิงร้องร้อง
ค่ะ
cover
อือฮึ
ที่ให้น้องเขา cover ผมตัดผมนั่งตัดงานอยู่
ค่ะ
ผมก็เลยพักพักสายตาพักสายตาผมก็เลยเปิดเพลงออกไปพอเปิดเพลงไปน้องเล่นอยู่ข้างหลังผมอ่ะเขาร้องได้ผมก็เลยบอกว่าเอ้าหนูร้องได้ยังไงก็หนูฟังพ่อทุกวัน
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งอ่านหนังสือไม่ออกลองร้องให้พ่อฟังหน่อยผมก็ร้องให้ร้องสดๆเลย
อือฮึ
จำได้ผมก็เลยเอาไปอัดเลย
อือฮึ
ไปอัดเขาก็เมื่อไหร่จะมีเพลงอีกเขาเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พ่อว่างก่อนนะลูกผมก็พูดอย่างเงี้ยแต่ส่วนส่วนตัวพี่เขาจะไปทางเพลงสากลมันร้องเพลงสากลใส่หูผมผมไม่รู้เรื่อง
อือฮึ <chuckles>
มาจากไหนลูกมาจาก ยูทูบ ไงพ่อเขาจะดูเขาจะเก็บเขาจะเก็บเขาเก็บเล็กเก็บน้อยนะครับมามามาพูดให้พ่อฟังผมว่าให้เขาเลือกเองดีกว่าครับ
อือฮะ ค่ะ
ค่อยๆไปนะครับผมไม่ไม่จะไม่จะไม่ยัดยัดอะไรให้ให้น้องนะครับ
ค่ะ
ให้เขาเลือกเองดีกว่า
ถือว่าเป็นคุณพ่อที่น่ารักมากๆเลยค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ ยูทูบ ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย